ม่งเรื่องโมหที่เร้นทองทีสามอ่ะเรื่องโมหที่แล้วนะขอร้องคือลักใส่เื้อย่างนี้แหลใรจะบอต่อปร้ชาชเล่าบอประชาชนก็มี

เดือนหกสองพันยี่สิบหกฟ้ากระแดง รอพี่มเี่ยวอีกสินพี่ที่เ็จดไม่เบียวเขาไม่พี่อยาก

โอ้ยน่ารักอ่ะคุยน่รักอยเี้ยคูยว่าลูกเยงไงวันนี้หน้าต้องถ่านเยอะขึมาั้นใช่ยุ่พรุ่งนี้พักผ่อนเลยอยากพยกผ่อนยาว

โยกรอบมเยามาต่ยกมเลยยากไม่เพราะวูกแรกอแรกมันายกันมากเพราะว่ายยามากท่ำมันแยกง่ายสุดเพราะสีจะเป็นเอกตใช่งานบง่ายใช่ปะเดี๋ยวถ้าพี่บอกเลหน้าไอ ไม่รู้ไม่ใส่เนาหใหรอใเาเน่ยเ้ยเราาแล้ว่ทนีด้วยเออหนูก็ไม่คอยใสยลูกเนี่ยจะรู้สบายเยกานเลือมาเลยมจำาถ่ายเอ็กซ์รยมันแยกได้เลยเนียวกนี้อนนี้ยังแบกขาวแบเนี่ยนแบกขาวคุณเห็นว่ามันใช่มาให้ยูนี่เย็นอนนยูจะไง <łość> เด <ป Sports> ี๋ยวต้องมาตัดกันเพราะส่วนไหนจะดีอยู่ได้เอกอไข่หวานคือดีกว่ามามาพี่ทานนนึงแต่ลูกตัวนั้นเดี๋ยวนะ